โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ มีนัดขับรถกับไบกี้คนหนึ่งนะครับ ผมนัดเธออยู่ที่ปตท เดอะมอลล์นะฮะ เธอมาหรือยัง เธอมาหรือยัง อยู่ไหน เอ่ยเติมลมกัน ทำไมต้องเติม มันต้องเติมนะ ของแบบนี้ต้องเติมนะ ขับรถใกล้ไกลมันก็ต้องเติมนะ สามหกสี่สอง อ่า โอ้โห นี่แข็งมากเลยวะเนี่ย จากสามเจ็ดนะฮะ ลดลงเหลือสามสิบหกนะฮะ ต้องเติมตาม หลักมาตรฐานนะครับ จะดีนะฮะ จะช่วยให้ยางเรา <coughs> เสื่อมน้อยลงนะฮะ
Hello.
เติมลม เติมอะไรหรือยัง เติมลมยัง ไปเช็คลมอย่างนี้เลย เติมเท่าไหร่รถเราอะ ล้อหน้ายี่แปดล้อหลังสามสอง เติมเป็นปะ เอ้ย นั่นแหละ เสียบเข้าไปเลย ได้ปะ โอเค น้ำมันมีแล้วเนาะ โอเค ไปกันเลย เอาไงนะ มันคือการจัดระเบียบนะฮะ ผู้หญิงก็ต้องจัดระเบียบเหรอ นึกว่าผู้ชายจัดระเบียบอย่างเดียว นี่สายมุดด้วยนะ ร้อนไหม ร้อน <laughs> ร้อนเบอร์อะ go ใจเย็นใจเย็น เอ้าทำไมไม่เข้าซ้ายเอ้า แล้วเราก็ถึงแล้วนะครับหุ่นเหล็กโคราชนะครับตรงนี้เป็นพระพิฆเนศยักษ์นะฮะ ตามมาเลย ต้องเสียค่าเข้าปะวะ โอเคจะจะจะจอดจอดโอเคครับตรงนี้นะ ขออนุญาตทุกท่านถ่ายภาพก่อนเข้าชม หมายถึงอะไรอ่ะ
มีถ่ายก่อนด้วยเหรอ
และนี่ก็คือหุ่นยักษ์ อันนี้คือดราก้อนดราก้อนแปลว่า นกกระจอก เนี่ยยืนตรงนั้นแหละยืนตรงนี้ เออไอโอเค นี่นี่ถ่ายรูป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  เออ ข้างในเป็นเป็นร้านกาแฟใช่ไหม
ใช่เหรอพี่ ร้านกาแฟก็มีแบบขายของอะไรเงี้ย
เออเราเคยมาไหมเนี่ย
ยังเลย ครั้งแรกครั้งแรก
เหมือนกันเหมือนกัน นี่นะเฮ้ยไอรอนแมนด้วยแอคแอคเท่แอคเท่หน่อย ปล่อยพลังปล่อยพลัง อ่ะ <laughs> โอเค มันไม่เหลือไส้ในแล้วมันโดนขโมยไปแล้ว อ่า ไม่มีหัวใจแล้ว คือดอกกุหลาบใช่ไหม
เฮ้ยกุหลาบเหล็กอ่ะเฮ้ยเท่อะ
เฮ้ย มันคือดอกกุหลาบเด็กนะ
ขโมยได้ไหมดอกนี้
มันคงอยู่ได้เป็นพันปีเลยนะไม่เสื่อมไม่สลายอันนี้คือหางมังกรเนี่ย มันทำขึ้นมาจากโซ่และสเตอร์นะ โซ่นี่น่าจะด้วยความยาวประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะแล้วสเตอร์รวมกันน่าจะประมาณที่แสนอัน มีจานดิสด้วยนะ เออ มีน็อตด้วยน็อตน่าจะประมาณสองแสนตัว มันน่าจะมีมีผ้าเบรกด้วยนี่ไง ผ้าเบรกอันนี้คืออะไร
มันดีอะไรอะพี่
บ้าก็ขาจับดำไงเบรกดำลูกปืน โอ้โหแล้วก็ต้องพ่นสีทองนะนี่หางมัน ตัวนี้น่าจะเบียดล้านได้มั้งเนาะราคามัน นี่ แกะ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  เฮ้ยลองขึ้นดิ ขึ้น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  เอออ่ะ ลงมา ลงฝั่งนู้นดิ <laughs> เดี๋ยวก็หงายหลัง อันนี้มันคืออะไรอ่ะ ตัวอะไร ฮะ
นี่เขาเรียกว่าแกใช่ไหม
ไม่รู้ อันนี้ล่ะ อันนี้อันนี้แพะเนาะ แพะอันนี้แกะ บัฟโฟเมตนะ ถ่ายรูปแล้วอย่าลืมดื่มกาแฟไทยอันนี้ตัวอะไรนี่จิงโจ้ปะนี่ตัวนี้เท่ถ่ายรูปเลยนี่ไว้เลยฝักไปอ่ะถ่ายด้วย ยี่ห้าเอชพักก่อนพักก่อนฟักอ่า ไอตัวนี้เท่ว่ะมันคือตัวอะไรอ่ะ เออใครรู้เม้นด้วยนะเออนี่ปลา ปลาเงินนี่ปลา ทอง ปลาทอง อันนี้เรียกตัวอะไรนี่ตัวอะไรลูกตาหิมะเหรอโอ้ดูโซ่ดิ อ๋อมันทำมาจากโซ่นะ เออสวยว่ะนี่ผ้าพันคอใช่ไหม ลายเลเก้เลเก้สกานะนี่นี่นี่ที่ชมงานหุ่นเหล็กอีกมากมายจุดหนึ่งจุดสองเราอยู่จุดหนึ่งใช่ไหม นี่จุดสอง อ่า เฮ้ยคิงคองว่ะมีเทพีเสรีภาพด้วย ไปเลยไปเลยเราเออ มันเหมือนเขาเรียกว่า
ถูกเข้าไป
มันเหมือนหุ่นยนต์เนาะหุ่นยนต์ไอ้นั่นน่ะ Star Wars เออ Star Wars นี่หุ่นยนต์มัน ใช่ปืน Star Wars มาดูงูเหล็กงูเหล็กงูนี่งูสิง
นี่มีนาทีด้วยอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่นี่งูกระดิ่งนี่หว่าโอ้ยมันโคตรน่ากลัวว่ะมันทำมาจากอ่า น่าจะเป็น แหวนเนาะ แหวนเนาะ มันน่าจะเป็นแหวนแหวนรองน็อตนะ โอ้ตะยานครับ โอ้โหนี่คือ พิษของมันนะนี่คือหางกระดิ่งของมัน โอ้โห เฮ้ย ซูเปอร์แมนแขนขาด โอ้ ซูเปอร์แมนแขนขาดแล้ว
อ้าวเฮ้ยทำไมมันมีคนมาลูบจนไม่แบบเป็นรอย
เฮ้ยจริงอ่ะ <laughs> ไหนรูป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  นี่ถอกถอกมันหน่อยถอกมันถอกถอกมัน
ไหนอ่ะ
<laughs> อ๋อแบทแมนไปแบทแมน
มีใครมาถูแน่ๆเลย
ฮะ ใช่ไหมสงสัยคนจับบ่อยนะ สายถอกนะสายถอกไปต่อไปนี่อะไร โว้โว้โว้
รู้สึกกระเป๋าจะมีปัญหา
นี่น่าจะเป็นแบทแมนนะ มันคือแบทแมนเลยทีเดียว แบทแมนนะไม่ใช่แบทแมนแบทแมนนี่อันนี้อะไรกัปตันไทยปะ กัปตันอเมริกาเฮ้ยโล่โล่โล่เราเล่นได้ปะเฮ้ยได้วะถือ ถ่ายรูป อ่า <laughs> อ๋อเท่อะเท่อะ
บังแดดได้ปะ
เออ เท่อะ มันทำมาจากวัสดุที่อยู่นอกโลกนะ เออ นอน่าจะกระทะ อันนี้คือม้านะ ม้าอะไรนะม้า
ม้านางฝอยหรือเปล่า
ม้าอะไรนะ
ม้านางฝอยหรือเปล่า
นางฝอยอะไร
ม้านางฝอย ที่ลองสอนดูดิม้านางฝอยแปลว่าอะไร
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะมันคือต้นไม้ใช่ไหม ต้นไม้แล้วก็เออทำด้วยโซ่เฮ้ยมันมันมันเท่จริงเลยอะ ไลฟ์สไตล์มันอะ ถ่ายรูปถ่ายรูป เก๊กหน่อยเก๊กหน่อยแอบเบลแอบเบลแอบเบล ไป นี่ที่เราชอบไปนั่งเลยไปนั่งเลยว้า นี่แหละเอเลี่ยนตัวจริง <laughs> นี่ ดูดูดูเธอดูเธอดู ดูเกียนด้วยดูเกียนเฮ้ยหัวเหมือนกันเลยว่ะ
อ่า
เออ เออ เท่อะ เออมันให้เรานั่งเลยนะ มันคือตัวผู้ตัวเมีย <laughs>
มันไม่มีดุ้นเหรอพี่
ดุนมันจะมีดุนได้ไงถ้ามีดุนคนก็นั่งก็แทงดิ อ่า อันนี้คือยีราฟบอกโอ้ตัวมันใหญ่มโหฬารเลยดูดิโอ้ยดูดูดู โอ้ยน่าจะยี่สิบเมตรได้นะไม่ใช่ละผมสูงประมาณสองเมตร ประมาณสิบเท่าก็น่าจะ ยี่สิบเมตรได้มันมีโชคครับ โชคไขยาบ้านะ อุ้ยมีแต่สเตอร์เลยอ่ะมันน่าจะทำด้วยสเตอร์เยอะมากเลยเนาะ อันนี้คือลูกของมันนะ แซมนะนี่คือแซมนั่นคือซาร่านะ อู้ตอนนี้เราอยู่ที่หุ่นเหล็กโคราชนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับไบกี้ไบกี้ ไบกี้ชื่ออะไรนะยังไม่ได้บอกชื่อคนชมเลย
แอนนะคะ
ชื่อแอนค่ะ แอนสายอะไร แอนเป็นสายอะไร
สายอะไรอ่ะ
สายอะไร
สายตลอดสุก
สาย มาทางนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ เนี่ยที่เขากำลังสร้างอยู่
อะไรอ่ะมันจะเป็นฐานพระพุทธรูปเปล่า
อืมใช่เหรอพี่ว่ามันน่าจะเป็นปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะ จ๊ะเอ๋ น่าจะเป็นออปติมัสนะ
เฮ้ยกันดั้มเปล่าเนี่ย
อืมเหรอ
ดั้มกันดั้ม
ที่เห็นหน้ามันน่าจะเป็นออปติมัสไพรม์ มนุษย์โลก เฮ้ยมันเหมือนนั้นเลยอ่ะอันเนี้ยไอที่ใส่สายพานรถไถนาแล้วตุ๊กๆเออเนี่ยเนาะ เฮ้ยเล่นได้ด้วยเหรอเฮ้ย อ้า อ่า ปันเอ้ย เอ้ย เออ เฮ้ย อย่าอย่า เออ
ดีกว่า
เออเฮ้ย ไปเราเอาไปด้วยเดี๋ยวเราค่อยเอามาคืน
มาเอาไปเลยเหรอ
นี่นะนี่คือลูกของมันนะ ลูก
เลย
เออนี่คือลูกของมัน อ่า เขาเป็นใครไงคนนี้ทำไมโดนล็อกวะ ตัดคอเลย
ไอ้กูด
เฉือนเลย หลักๆเขาน่าจะทำมาจากสเตอร์หมดเลยเนาะ นี่นี่คือกวางเรนเดียร์ กวางทองนางฟ้านางฟ้านางฟ้า นางฟ้าเออ นางฟ้ากับนางมารดิ นางฟ้าปะทะนางมาร เฮ้ยแซม แซม โอ้โห เราเอาดาบไปเก็บกันดีกว่า เราเอาดาบไปเก็บกัน เฮ้ย มันปีทาง มันคือทางลับ เราจะไปดู ไปดู ว้าวมันมาทางนี้ได้นี่นะ เออ มีหุ่นด้วยเดี๋ยวเอาดาบไปเก็บกัน ไอ ว้าระวังหลังนะ ระวัง ไป นี่มันคือมะเขือนะ อันนี้ผักหวานปะ ไม่ใช่นะ เฮ้ยแซม แซมต้อนรับกันอย่างนี้เหรอ หุ่นเหล็กโคราชนะครับ ตรงนี้จะเปิดที่ กี่โมงอะจะเก็บปะ
เจ็ดโมง
เจ็ดโมง
ทุ่มหนึ่งโหเปิดเร็วกันนะเนี่ย
ปิดทุ่มหนึ่งนะ โอ้ ไปเราทำบุญสักนิดนึงเอาสิริมงคลสักหน่อยนะ
ยังไม่หยุดอีกเหรอวะ
แซม หยุดแซม นี่นะครับพระพิฆเนศองค์ดำสีทองใหญ่อลังการเลยนะทำจากสเตอร์รถนะฮะ อืม โหดูข้างล่างดิ หนูเต็มเลยอ่ะบริวารของพระพิฆเนศก็คือหนูนะหนูนี่เขาเชื่อกันว่า ถ้าไปกระซิบ
มีคนมาแก้บนนะ
เราบอกเออเราต้องไปกระซิบขอพรน่าจะทั้งหมดนี่แหละ
เออ
หนูดูหนูมีตั้งเยอะม่วงนี่นะ
สีอ่ะ
เออฮะ อ๋อทุก ขอให้คนกดไลค์กด Subscribe เยอะๆนะครับพระพิฆเนศ <laughs> สวัสดีครับขอสปอนเซอร์ด้วยนะ ไม่มีน้ำมันขอ donate เยอะๆด้วยนะ ขออะไรอีกขอขอเยอะๆขอให้ได้ up พันซีซีไวๆ
อืม
ใช่ไหม ใช่ปะ
ใช่
แล้วขออะไรเราจะขออะไร
เฮ้ยเขาไม่ให้บอกกันดิ
เอาเหรอ
ใช่
พี่บอกสมดแล้วเมื่อกี้อ๋อทุเรียบร้อยเราไปบอกตัวแดงดีกว่าตัวแดงอยู่ใกล้สุด ตัวแดงตัวแดงน่าจะ น่าจะบอก
ฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยมีเหรียญหยอดในนี้ด้วย
เฮ้ยจริงดิ บริวารของพระพิฆเนศคือหนูนะฮะอ่าถ้าผมให้ข้อมูลผิดตรงไหนก็กราบขออภัยนะผม อืมน่าจะ พันตัวได้เนาะ ดูดิ ใครที่บนมาก็น่าจะซื้อมาประมาณนี้นะครับ นี่นะ โอเคตรงนี้เป็นจุดที่สามนะครับมีค่าบำรุงก็คือผู้ใหญ่ห้าสิบบาทเด็กยี่สิบบาทและ ต่ำกว่า ร้อยยี่สิบนะครับฟรี ไปกันลุยอันนี้คือเห็ดนะ เห็ดปี ขโมยกล้วยขโมยกล้วย อ่านี่ไงที่เขาบอกอยากจะรีวิวรถถังวันนี้เราจะมารีวิวรถถังกันนะ นี่คือสายพานรถถัง นี่คือหมวก เอาเนี่ย
เอ๊ะ
โอ้ยติดเขาติดเขา
โอ้ใส่ไง
อ๋อนี่คือกระบอกมัน เฮ้ย
อืม
เฮ้ยเข้าไปได้ปะ รีวิวรถถังนะครับตรงนี้เป็นกระบอกปืน สายพานนะ นี่ไฟฉุกเฉินอะไรสักอย่างนะ เออ นี่คือเครื่องมัน ผ้า สำหรับหนุนรองเวลารถถังเราติดหล่มนะฮะเปิดได้ปะวะ เหมือนมันต้องทำให้เปิดได้อะ มันกระดิกได้มันไม่ นี่เห็นไหม นี่เลย ล็อกไว้ กูเซ็งเลย
ไอ้ของเขาเนาะ
อ๋อ นี่มันคือเทพอะไรอะนี่ อ่า
ไอโมไอ
โมไอเหรอ เขาเรียกว่าอะไรตัวอะไร
อันเนี้ย
เออ
อันนี้อะไรซาตานเหรอ
เออไหนโมไอ
เนี่ยโมไอ
เขาเรียกโมไอเหรอ
ใช่เขาเรียกตัวโมไอ
เออ เดี๋ยวหลุดทับคอเออ
เฮ้ยตกใส่หัวแล้วพี่
โอ้ด้วยหางมันดิ บุตรของท่านห้ามขึ้น มันต้องป้าตัว
ใส่ได้
ดูข้างในนะฮะ
เออเขาห้ามแต่เด็กผู้ใหญ่ขึ้นได้หรือเปล่า
เฮ้ยขึ้นไปเลย ขึ้นไปถ่ายรูปเราจ่ายขนาดนี้เราต้องขึ้นได้เลย ใช่
พวกอ่านก็ช่วยหน่อยนะ
ได้เลยเดี๋ยวจะจัดให้อ่า เอ้ยโคตรเท่อะ เดี๋ยวหามุมหามุม เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ นายดูถอกมากเลย อ่าของนายใหญ่มากเลย อ่าทีนี้ทีฉันถ่ายมั่งฉันอยากถ่ายแล้วนะ อ่า
เห็นรอยตีนหลายปีแล้วเนี่ย
ใช่ปะ ฮึบอุ้ยขึ้นยากเว้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมขึ้นได้แอนขึ้นได้ไงวะอ่า
เนี่ยหมอผมเนี่ยท่าเนี่ยสุดยอด
มา อ่ะ เออ เอางี้ดิ หายใจไม่ออกเลยจะตายละ โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องจัดแผนการไปดิเราจะไปมั่วๆแบบนี้มันทำให้เราเดินไกลนะไปแบบนี้วะเราจะไปยังไงต่อ
นี่จะออกแบบก่อนแค่นี้ก่อนก็ได้
มันเยอะอะ ไป ผมไม่คิดเลยนะว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะฮะ มันครั้งนี้มันไรนี้นี่เป็นไดโนเสาร์เนาะ
เออเหมือนจะใช่
อันนี้ เขาเรียกอะไร พันธุ์อะไร พันธุ์อะไรเฮ้ยมันต้องเจอแรดไหนสู้มันดิ เออ เฮ้ยมันหน้าเหมือนแอน <laughs> แน่น่าไปตั้งไว้บนหัวนอนดีนะ อันนี้ตัวกินพืชนะนี่ตัวกินสัตว์อันนี้ตัวเรียกอะไรไม่รู้นะ
ตัวคุณแสง
<laughs> ตัวกินสัตว์ <laughs> นี่ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรแลปซอ ทีเล็กอะ <laughs> ทีเล็กนะ ถ่ายรูปถ่ายรูป สงสัยเหนื่อยเพลียเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยแล้วไอ้นู่น
ดีที่สุดครับ
แซม เฮ้ย มันน่าจะเป็นเห็ดนะฉันว่านะ มันแลดูเหมือนเห็ดมากเลย เออ ฮะ เห็ดปี อ๋อ นี่ไงมันสู้กัน ตัวอะไรนะ Predator กับอะไรเนี่ย อันไหนฝ่ายพระเอกไหนฝ่ายตัวโกง
อันนี้พระเอก
เออ
อันนี้ตัวโกง
ใช่ปะ ไม่รู้ดิเออ เออ อาวุธมันไง มันคือก้อนอาวุธมัน <laughs> เออเฮ้ย นี่ไง มันเป็นมังกรพันขึ้นไป น่าจะมีเชื้อสายจีนแหละ โอ้โห ดูดิ อันนี้น่าเป็นก็อดซิลล่าปะ ก็อดซิลล่านะ
ใช่เหรอพี่
เออ มันเป็นนกเอี้ยง นก <laughs> นกพิราบด้วยนะ นกพิราบ พี่ว่ามันไม่สมดุลยังไงไม่รู้นะ ขามันโคตรใหญ่ดูดูแขนข้างหน้ามันเล็กนิดเดียว
ไม่เป็นไรดี
มันจะวิ่งยังไงอะ มันจะวิ่งแค่สองตีนเหรอ ตอนนั้นก็เอาไว้
เอาไว้แบบดูรถศึกษาเฉย
เฮ้ย เขาเหมือนกันเลย หันมาดิ หันมาดิ หันมาไอ้ มันคือกันเลย อันนี้มันคือม้าฮิรังโก้ไม่ใช่นะ ม้าเพกาซัสนะ อยู่ที่เพกาซัสก็มี กี่ตัววะสองตัว ไปบ่อยเลยรู้ อ๋อ นี่ลูกมันปะเนี่ย คืออะไรวะ ดูมันเป็นเหมือนลูกนะ
อะไรอะแมงอะไรหรือเปล่า
เออ แมงไงทุกอย่างนะ รูปหำมันหน่อย รูปหำมัน ไหนหำมันตรงไหน
ไม่ทำยังไงวะ
<laughs> หำไม่มีนะ ตัวเมียปะ อ้า
Oh no!
เออ มันมีนกข้างในด้วยนะ เฮ้ย นกหรือแมว แมว มาดูแมว เห็นแต่ขามันเหยียดลงมา
แมวแมวเอ้ย
แมว
มันจะลงมายังไงอะ
แมว
เอ้ยพี่ขึ้นไปช่วยมันหน่อยเร็ว
บ้าแล้ว ตกลงมาตาย แมว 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 เฮ้ย ขึ้นไปแล้วลงมาไม่ได้นะ
มองหน้าด้วย
เห็นไหม เห็นไหม นู่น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  แมว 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 มันคือแมวนะ ฉันว่ามันแมวคักนั่นนะ ไหนไหนเห็นไหม เฮ้ย แมว ก้อนหินปลามันดิ
ปลาเหรอ
หินปลาเลย
แกงปลาหินปะเนี่ย
ไอ้ โอ้ ลงไปเลย โอเค เราไป ไปต่อกันดีกว่า เออ ไม่มีแต่ตัวสวยๆ พี่ว่ามัน มันน่าจะลงทุนหลายล้านนะ เดี๋ยวเราค่อยไปถามเจ้าหน้าที่เนาะ เออ สร้าง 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 ไหน นั่ง นั่งงวง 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 นั่งงวงมัน เขาจะนั่งในท่านั้น นั่งให้มันเป็นกุลสตรีสวยๆหน่อยเว้ย
เอาเหรอ
เออ
ผิดพลาดแล้วเสีย
นั่งงามๆ เออ เออ พระเพียบ พระเพียบ เออ นี่ ฝาก ฝาก ฝากท่านผู้ชมหน่อย ฝาก เออ ไป แซด น้องแอนมีท่อยังอ่ะ
ยังนะพี่
นั่นไง
เออว่าขโมยเลยพี่
ท่อมันนะ มันคือท่อนะ นี่ เอาไปใส่ Z แปดร้อย ใส่ Z สามร้อย ได้เลยนี่